กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับและนี่ก็คือ The Moof Comic ในเรื่องราวของ Wonder Woman New 52 episode ที่ 21 ครับ การเผชิญหน้าระหว่าง The Firstborn และทีม Lennox นั้นยังอยู่ในขั้นเจรจา The Firstborn เอ่ยถามคาซันดราว่าพลังของเธอคือ Voice of God ทว่าพลังของ Lennox นั้นคืออะไร โดยผู้เป็นน้องนั้นเปิดเผยความลับพลังของพี่ชายให้กับบุตรคนแรกแต่โดยดี ในมุมของเฮราเองก็ดีใจที่ได้พบหน้าลูกคนแรกอีกครั้ง เธอบอกว่าเธอเป็นคนช่วยเขาไว้แต่ว่า The Firstborn ตอบกลับมาว่ามันสายไปซะแล้ว เฮราพยายามให้เหตุผลว่าเธอขอร้องให้แม่มดคนนั้นไว้ชีวิตลูกของเธอทว่าถึงแม้จะเป็นตามนั้นแต่ชีวิตของ The Firstborn นั้นก็ลำบากแสนเข็ญกว่าที่เขาจะยอมให้อภัยใครได้ โซล่าที่เห็นจังหวะที่แม่ลูกพูดคุยกันเธอก็กลั้นใจแล้วก็หลับตาลงจากนั้นก็วิ่งหลบหนีออกมาจากบริเวณนั้นทิ้งเฮราที่ใจสลายทรุดลงกับพื้น โซล่าพูดกับลูกชายว่าเธอจะปกป้องเซกจนกว่าชีวิตจะหาไม่โดยจะไม่ยอมให้ใครได้แตะต้องลูกของเธอแน่ไดอาน่าที่ตอนนี้บินได้แล้วก็พุ่งมาขัดขวางและปกป้องโซล่าเอาไว้อย่างสุดกำลังซึ่งเป้าหมายของเธอก็คือ The Firstborn ครับ ทั้งสองนั้นไม่รู้จักกันมาก่อนแต่เจฮาวของเราก็ประมาณจากสิ่งที่เห็นพุ่งเข้าทำร้าย The Firstborn ในทันที โซล่าที่กำลังหลบหนีมามีคาซันดราไล่ตามมา เธอหว่านล้อมโซล่าว่าพยายามอย่าปกป้องลูกของตนเองมากจนเกินไปเลยเหมือนกับเธอที่มีแม่ที่คอยห้ามนู่นห้ามนี่จนในที่สุดเธอก็ทนไม่ไหวทว่าโซล่านั้นก็ไม่สนใจที่คาซันดราพูดแม้แต่น้อย จากนั้นคาซันดรากระโดดมาขวางโซล่าเอาไว้ได้ในที่สุดเธอเล่าว่าสุดท้ายแล้วแม่ของเธอก็ได้เสียชีวิตไปเพราะว่าพลังของ Voice of God ที่เธอมีแล้วได้พูดใส่แม่ของเธอด้วยความโกรธทว่าผลที่เกิดขึ้นทำให้เธอเองก็เสียใจและสุดท้ายเธอก็ได้กลายมาเป็นเด็กกำพร้ากระทั่งเลนน็อกซ์มาเจอเธอเข้าในที่สุดอีกทั้งเป้าหมายของเธอในครั้งนี้ไม่ได้หวังจะชุบเลี้ยงเด็กคนนี้แต่ว่าต้องการเติมเต็มชะตากรรมของเขาเพื่อยุติโลกใบนี้ลงต่างหาก ทว่าก่อนที่เธอจะลงมือดวงตาของเซกก็ส่องประกายแสงสีฟ้าอีกครั้งเหมือนกับเมื่อครั้งที่เซกจับแมลงที่เป็นดวงตาให้กับมิลานได้เมื่อก่อนหน้านี้นั่นเอง การต่อสู้ตอนนี้เปลี่ยนจาก1ต่อ1เป็น2รุม1ครับโดยมีไดอาน่าและเลนน็อกซ์ที่ร่วมมือกัน The Firstborn นั้นบอกว่าเขามาที่นี่ก็เพื่อกำจัด Wonder Woman ทว่าเลนน็อกซ์นั้นไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นแน่เขาได้พยายามต่อสู้กับบุตรคนแรกอย่างสุดกำลัง ไดอาน่าที่ตั้งหลักได้กระโดดขึ้นจับศีรษะของ The Firstborn ทุ่มลงกับพื้นและจากนั้นเป็นการตะลุมบอลของคนทั้ง3ทว่าสุดท้าย The Firstborn ก็จับทั้งสองพี่น้องเอาไว้ด้วยมือทั้งสองข้าง เขาจับเลนน็อกซ์และไดอาน่ากระแทกเข้ากับพื้นอย่างจังจนทำให้เลนน็อกซ์นั้นถึงกับเกือบหมดสติไปและดูเหมือนว่าความได้เปรียบจะตกไปสู่บุตรคนแรกซะแล้ว ทว่าทันใดนั้นเองสัญลักษณ์ของเทพบุตรอวกาศก็ปรากฏแสงสีแดงขึ้น โอริออนเดินทางผ่านประตูมิติของ A4 พร้อมอุ้งตีนที่กระแทกหน้า The Firstborn เข้าเต็มๆ จากนั้นเขาสั่งให้ A4 แยกตัวออกมาก่อนที่ตัวเองจะกระโจนเข้าใส่ The Firstborn อีกครั้ง โอริออนทั้งตีเข่าจับทุ่มจิ้มตา โดยใบหน้าภายใต้หน้ากากของเขานั้นดูเหมือนจะเปลี่ยนไปในสภาพโกรธจัดอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็เพราะว่าเขาเจอเป้าหมายผู้เป็นตัวการที่จะทำลายจักรวาลตามที่เขาได้รับคำสั่งมานั่นเองทว่าสุดท้าย The Firstborn นั้นสามารถจับตัวเขาเหวี่ยงกระเด็นออกไปจนได้ โอริออนลุกขึ้นมาอีกครั้งพร้อมทั้งบอกว่า The only end to me is the end of everything หรือแปลว่าถ้าเขาจบเห่ก็เป็นจุดจบของทุกสิ่งไปด้วย ฉะนั้นเขาจะแพ้ไม่ได้ จากนั้นทั้งสองก็เข้าห้ำหั่นกันอีกครั้งหนึ่ง เป้าหมายของ A4 ตามคำสั่งของโอริออนคือมารับโซล่าและเซก ซึ่งสิ่งที่เราได้เห็นก็คือคาซันดรานั้นนอนหมดสติอยู่กับพื้น โดยคำพูดที่ลอยขึ้นมาในภาพนี้ยังเป็นคำพูดระหว่างโอริออนและ The Firstborn ครับ โดยเฉพาะคำพูดของ The Firstborn ที่บอกว่า สงครามที่เขากำลังก่อขึ้นจะมีแต่ผู้พ่ายแพ้ แม้แต่ตัวเขาเองก็ตาม และแบบนี้แหละก็คือตัวตนของเขา ในขณะที่โอริออนกำลังจะเสียท่า ไดอาน่าก็เข้ามาซัด The Firstborn จนกระเด็นออกไป พร้อมกับบอกโอริออนว่าอย่าเรียกเธอว่า baby หรือว่าแปลว่าที่รักอีกทว่าเขาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เรียกเธอแบบนั้นสักหน่อย เพราะว่าเขาชอบเรียกไดอาน่าว่า Legs หรือว่าแม่นางขาอ่อนต่างหาก จากนั้นเขาได้พยุงไดอาน่าขึ้นมา อีกทั้งเลนน็อกซ์และเฮราก็เข้ามารวมกลุ่มด้วย เอโฟและโซล่าย้อนกลับมารับทั้ง 4 โดยการเปิดประตูมิติอีกครั้ง ซึ่งมีบุคคลทั้งหมดร่วมเดินทางมาพร้อมกันครับ พวกเขาเดินทางผ่านข้ามประตูมิติสีแดง ทว่า The Firstborn นั้นไม่ยอมง่ายๆ เขากระโดดตามมาแล้วแหวกช่องประตูมิติให้ค่อยๆเปิดออก เงื่อนไขของประตูก็คือทางเข้าจะต้องปิดซะก่อนจึงจะเปิดเส้นทางออกได้ และโอริออนไม่เคยเจอใครที่ทำแบบนี้ได้มาก่อน นั่นก็เพราะว่าทางเข้านั้นถูกขวางเอาไว้โดย The Firstborn และผลที่ตามมาถ้าประตูไม่ปิด จะเกิดการระเบิดรุนแรงขึ้นภายในเส้นทางสีแดงนี้ พลังงานที่สะสมภายในมากขึ้นเรื่อยๆส่องสว่างจนใกล้จะระเบิดเข้าไปทุกที Lennox เอ่ยคำอำลาเซกและบอกให้เขาเชื่อฟังโซล่า จากนั้นเขาได้สลัดตัวเองออกมาเพื่อปกป้องทุกคนเอาไว้ Lennox ร่ำร้องบทเพลงว่า No One Like Us พร้อมกับลอยตัวเข้ามาประจันหน้ากับ The Firstborn เทพแห่งหินผาผู้มีจุดยืนและสไตล์ของตัวเองปะทะกับบุตรคนแรกทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงครับ จนทำให้ทางเข้านั้นถูกปิดลงได้ในที่สุด พวกเขาผ่านประตูมิติออกมาได้ แต่เป้าหมายปลายทางนั้นคือที่ไหนกันแน่ เพราะว่ามีเพียงไดอาน่าที่ทรุดลงกับพื้น พร้อมกับเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าพี่ชายของเขาได้สละชีวิตตนเองปกป้องพวกเขาเอาไว้ ทว่าเฮรานั้นเป็นคนแรกที่เอ่ยถามขึ้นมาว่า เทพบุตรอวกาศพาพวกเธอมาที่ไหนกันแน่ เอาละครับแล้วก็ภาพสุดท้ายของ episode นี้คือภาพของโอริออนที่คุกเข่าต่อหน้าหัวหน้าของเขาโดยไม่เอ่ยปากใดๆมีเพียงคำพูดจากชายวัยกลางคนผู้น่าเกรงขามคนนั้นเท่านั้นที่บอกว่าที่นี่ก็คือ New Genesis ว่าแต่พวกท่านมาที่นี่เพื่ออะไร เอาละครับสำหรับเรื่องราวใน episode ที่ 21 ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบแล้วก็ยังติดตาม Wonder Woman New 52 อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันนะครับเอาล่ะวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ